ยังหายใจดีแรงเยอะแรงพอก็เลยบอกน้องที่วิ่งด้วยกันว่าเฮ้ยลอง sprint โลสุดท้ายไหมเผื่อแบบมันจะดีขึ้นก็เลยมา sprint จาก หกจุดสาม ก็เหลือ pace ห้าอะไรเงี้ยครับในโลสุดท้ายก็โอเคครับ
จริงๆคำว่าการวิ่งอุปกรณ์มันสำคัญสำหรับเราไหม
การวิ่งเลยนะครับ
อุปกรณ์มันสำคัญสำหรับเราไหม
อุปกรณ์การวิ่งสำหรับเรา
อุปกรณ์เหรอครับอุปกรณ์การวิ่งสำคัญครับรองเท้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์เป็นเป็นฮาร์ดแวร์เสริมข้างนอกที่สำคัญมากเราต้องเลือกรองเท้าที่ที่ support แล้วก็เหมาะกับประเภทการวิ่งของเรา
อะฮะ
อีกอุปกรณ์หนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยคือร่างกายครับร่างกายถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์การวิ่งที่ดีเพราะว่ามันใช้ทุกส่วนทุก body จนถึงปลายนิ้วโป้งอะครับเนี่ยคือการวิ่งทั้งหมดวิ่งให้ถูกฟอร์มให้ถูกถ้าวิ่งฟอร์มไม่ถูกอนาคตเราวิ่งไปนานๆมันก็จะเจ็บได้ครับก็ต้องดูแลแล้วก็รักษาแล้วก็พัฒนาอุปกรณ์ทั้งตัวรองเท้าทั้งตัวร่างกายเองด้วยครับ
อย่างตอนนี้พอเราวิ่งเสร็จแล้วพอหลังจากวิ่งเสร็จมันต้องมีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อยังไงบ้างเพื่อให้รู้สึกว่าไม่เกร็งไม่ปวดไม่ตึงไปทั้งอาทิตย์
อ่าจริงๆมันต้องต้องต้องมีทั้งก่อนวิ่งครับ pre-run แล้วก็ after run ครับผมก็คือต้องยืดให้ถูกว่าก่อนวิ่งควรยืดตรงไหนหลังวิ่งควรยืดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่งั้นก็จะมีอาการบาดเจ็บได้เหมือนพวกแบบ warm ไม่ถึงยืดไม่ถึงอะไรเงี้ยครับก็จะเจ็บได้หลังวิ่ง
อืม อะ มาเรื่องของเราบ้าง ล่าสุดเพิ่งบินกลับมาไทย บินไปไหนกลับมา
อ๋อเพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียครับไปจาการ์ตาไป Thai Film Festival ที่นั่นครับก็มีหนังไทยหลายๆเรื่องได้ไปฉายมีที่ไปก็คือไปวัยหนุ่มครับแล้วก็มี
อา
The Stone ไปกับพี่เป้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีปีนเกลียวหนังไทยที่ไปฉายที่นู่นอะไรเงี้ยครับก็มีอีกหลายๆเรื่องที่ไปครับก็ไปเทศกาลไปพร้อมกับทีมทักก้า
อะฮะ อา
เขาเป็นไงบ้างวีดวัดแค่ไหนวัยหนุ่มของเรา
เออ
ผมใช้คำว่าชาวอินโดนีเซีย น่ารักมากครับเขาตั้งใจดูหนังทุกๆเรื่องของเรามาก ทุกคำถามที่หลังจากหนังจบแล้วเขายิงคำถามกลับมาหาเราถามผู้กำกับหรือถามอะไรทุกเรื่องอะครับ เขาให้ความสำคัญแล้วก็คำถามเขาค่อนข้างจะเป็นคำถามที่ดีมากๆเหมือนเขาตั้งใจดูทุกๆเรื่องและทุกๆทุกเก็บทุกเม็ดเก็บทุก
เก็บทุก detail
detail ครับคำถามแบบอย่างเช่นแบบ เอ่อผู้กำกับคิดยังไงสำหรับตัวละคร character ที่มีการเปลี่ยน character ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงท้ายเรื่องที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาถามแบบ ถามแบบ deep in เลยครับเพราะว่าเขาตั้งใจดูมากๆจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อะไรในส่วนของท็อปเขาถามอะไรบ้างที่เขาอยากสนใจใน character ของเราในวัยหนุ่ม
เขาก็ถามว่า character ตัวที่ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบ มันรู้สึกยังไงที่มันค่อนข้างจะต่างจากจากตัวผมอะไรเงี้ยผมก็เลยถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่าผมต่าง <laughs> หยอกหยอกครับ
อยู่ด้านไหน
ก็ ก็มีการแบบเขาถามว่าการทำ character ตัวละครแต่ละตัวในในเรื่องวัยหนุ่มอะครับแต่ละคนทำกันยังไงแล้วผู้กำกับอะมองยังไงกับนักแสดงที่ เอ่อในจักรวาลพี่พุทธอะครับจากโฟร์คิงทั้งหมดเอามาอยู่ในวัยหนุ่มพี่เป้เคยเป็นเพื่อนจ๋ายในโฟร์คิงหนึ่ง
อา
พอมาอยู่ในวัยหนุ่มเนี่ยเป็นศัตรูกันการวาง character การทำการบ้านใหม่เป็นยังไงเขาถามอย่างนี้เลยครับ
อะฮะเขาถาม
เมื่อกี้ท็อปบอกว่าเขาค่อนข้างที่ให้ความสำคัญกับหนังไทยมากอะไรที่มันรู้สึกว่านอกจากเขาตั้งใจดูแล้วเขาให้ความสำคัญ detail ตรงไหนอีก
เอ่อจริงๆอ่ะเขาให้ความสำคัญกับหนังทุกเรื่องนะผมมองว่านี่น่าจะเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วก็เป็นเป็น nature เขาเลยอะครับอินโดนีเซียเนี่ยหนังที่ที่ฮิตมากๆที่น่าจะเป็นหนังผี
ใช่ใช่
หนังผีเนี่ยเขาชอบมาก
ไทยไม่ได้
แล้วพอเราเห็นเขาดูหนังทุกเรื่องแต่ละเรื่องอะครับเราเห็นความตั้งใจในการดูเราเห็น react ระหว่างที่หนังเล่นไปบางบางช็อตที่มันหวาดเสียวอะไรเงี้ยเขาก็ฮู้
ยิ่งใหญ่อ่ะ
ฮ่าแบบอยู่ในโรงคือหมดเลยครับก็คือเขาเป็นคนตั้งใจดู ผมไม่รู้นะน่าจะเป็น nature วัฒนธรรมที่เขาชื่นชอบมากๆแล้วก็ deep in กับการดูหนังมากอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่อย่างวัยหนุ่มมันเป็นอะไรใหม่ๆเขาเข้าใจไหมอ่ะ มันเป็นมัน deep มากเลยนะ
เขาชอบนะ เขาเขาชอบนะครับเห็นก็ผม ในฐานะนักแสดงแล้วก็ตัวแทนพี่พุทธตัวแทนนักแสดงคนอื่นๆที่ไปก็เห็น react นี้แล้วก็รู้สึกชื่นใจอะครับ
อืม เรารู้สึกไงบ้างที่แบบเออหนังมันไปได้ไกล ขนาดนี้
ดีใจครับดีใจมากๆดีใจแทนพี่พุทธด้วยแล้วก็แล้วก็ค่ายหนังแล้วก็นักแสดงทุกคนเพราะว่าตอนแรกที่เราเริ่มโปรเจกต์อะครับเราค่อนข้างจะกังวลกันมากว่าเรากำลังเล่าเรื่องที่มัน sensitive มากเรากำลังเล่าเรื่องที่มัน มัน มันไม่รู้ว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราพูดความจริงมากน้อยแค่ไหนมันเป็นเรื่องจริงที่ไม่ใช่คนข้างนอกจะได้รู้ทุกมุมของเขาแล้วเราเล่าในมุมมุมนึงอ่ะไม่รู้ว่า react กลับมาหาเราจะเป็นยังไงแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันพาหนังไทยไปได้ไกลถึงต่างประเทศอ่ะก็รู้สึก fulfill happy แล้วก็ดีใจกับเอ่อในในยุคนี้ที่เขาค่อนข้างเปิดรับเรื่องของศิลปะ
อา
ในในในฝั่งของหนัง
อา
มากขึ้นอะไรเงี้ยครับไม่ได้จัดกันจากแค่ว่าเฮ้ยคุณทำหนังอะไรอ่ะ
อะฮะ
คือหนังมันควรจะเป็นหนังได้เล่าได้ทุกประเภท
อะฮะ
แล้วเรื่องราวของเรือนจำอะครับมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงแล้วทุกประเทศอ่ะก็มีเรือนจำอยู่
อา
มันควรจะถูกเล่าได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ
อะฮะแต่รู้สึกว่าหนังไทยก็เริ่มฉีกแล้วเนาะไม่ใช่หนังผีที่คนจะแบบอุ๊ยหนังไทยต้องนึกถึงหนังผีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มมีหลากหลายรูปแบบ
เริ่มมีหลากหลายรูปแบบแล้วครับมีหนังหักมุม
อา
มีหนังที่ มีหนังที่น่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเอ่อแล้วก็ตอนนี้ก็
ไซไฟขึ้นมาหน่อย
ธี่หยดสาม
อา
ก็น่าจะ มี plan ที่จะกระจายกระจายออกไปในแต่ละประเทศเยอะมากขึ้นดีใจกับหนังไทยที่หลังจากนี้จะได้เป็นการเดินทางที่มันไกลขึ้นพอมันเดินทางไกลขึ้นมันออกไป global มากขึ้นสิ่งที่ตามมาในอุตสาหกรรมหนังไทยก็คือตลาดที่เรามองว่าการลงทุนหนังหนึ่งเรื่องอะครับใช้งบประมาณเท่านี้แล้วเอ่อรายได้ที่มันกลับเข้ามามันจะมีแค่บ้านเราอะมันจะไม่สามารถกระจายงบเพิ่มในการทำได้เพราะว่า market เรามีอยู่แค่นี้
อะฮะ
แต่หลังจากนี้ market มันจะกว้างขึ้นมันจะมี distributor ของต่างประเทศที่อย่างไปล่าสุดอ่ะก็มี distributor ของอินโดอ่ะครับ
อะฮะ
ที่เป็นคนซื้อหนังไทยตั้งแต่สมัยเรื่องเฉือนอย่างเงี้ย
นั่นนะ
มีมีคนคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเขาเข้ามาคุยกับพี่เป้เขาบอกว่าไออะซื้อเฉือนมาฉายที่นี่
อ่า
ผมแบบโหดีใจอ่ะแล้วเขาก็ยังเขาก็ยังซื้อหนังไทยอยู่
อืม
เนี่ยมัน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 น่าจะมีโอกาสทางการตลาดของ market market หนังไทยอะไปมากขึ้นกว้างขึ้น distributor ก็กล้าจะลงทุนกับหนังไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วแต่ส่วนตัวเรานี่เจอแฟนๆของเรา
ก็มีบ้างครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้าง
คน ชาวอินโดน่ารักครับ
อ่าฮะ
ก็มีคนที่เขาพิมพ์เข้ามาใน inbox ที่บอกว่าก็มีคนหนึ่งที่บอกว่ารู้สึกเสียใจมากที่ วันที่เราเดินทางไปที่จาการ์ตาเขาเดินทางมาที่ไทย
เอาส่วนทางกันไม่มีอ่าอ่า
สวนทางกันอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ดีใจครับที่นั่นก็ต้อนรับอบอุ่นดีครับ
อ่า ตอนนี้คือแฟนอินเตอร์ก็ มีแล้วเนาะพี่ท็อปตอนนี้
ก็ ไม่ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าครับแต่ก็มีบ้างครับมีทักมาครับแล้วก็อาหารที่อินโดอร่อยครับแล้วก็ค่าครองชีพน่ารักด้วย
อ่า
จริงๆเขาติดภาพเราไหมท็อปเพราะด้วยความสองเรื่องที่มันเล่นไปค่อนข้างที่จะแบบว่าคนดีคนดีไม่มีเลย
อ๋อแต่จริงๆผมเป็นคนน่ารักนะครับ
ก็ใช่ไงก็ถึงจะถามว่าในจอมันดูค่อนข้างโหดแต่ตัวจริงเราดูแบบ กุ๊บกิ๊บมากแบลๆมากอ่ะ
ผมว่าเขาเดี๋ยวนี้ ผมว่าคนแยกออกแล้วครับว่าอันไหนงานอันไหนตัวจริงอะไรเงี้ยครับอืมก็ก็ก็ชัดเจนขึ้นแล้วผมก็ชอบด้วยที่ว่าได้ได้ไปแสดงบทบาทที่มันไกลตัวเองมากอะไรเงี้ยครับมันมันได้เห็นมิติใหม่ของมนุษย์ ที่ตัวเราเองไม่เคยเป็นอ่ะแล้วได้ไปลองจำลองเป็นเขาดูสักพักสักพักหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งมีช่วงเวลาของตัวละครนี้อยู่สักพักหนึ่งเงี้ยมันก็น่าสนใจแล้วก็ happy ดีครับ
จริงๆมันมีคนมาทักเราก่อนที่เขาจะรู้จักก่อนรู้จักตัวตนเรามะว่าพี่เป็นเหมือนใน
ว่า มีครับมี
ยังไงเขาทักยังไงบ้าง
แบบพี่แบบ
ยังไง
อย่าอย่าอย่าเล่นผมนะพี่อย่าเอาเหล็กมาแทงผมนะอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างครับผมไม่มี
อ่ารู้สึกไงตอนถ้าเกิดเขามาแซว
แล้วก็จิ้มเอวครับผม
จัดการแม่งเลยจัดให้เลย
<laughs> จริง
ครับผม
จัดเลยเหรอ
เออแล้วเป็นไงแล้วพอเขามารู้จักตัวจริงแล้วเขาผิดหวังไหม
ไม่ได้นะ เออ
ว่าอ้าวพี่ไม่เห็นโหดเหมือนในจอเลย
เขาก็เขาก็ตลกครับพอผมเห็นลูกค้าตลกผมก็ชอบครับ
เออเ
อ่า
ใช่ผม
พราะเราน่าจะเป็นแก๊งในวัยหนุ่มที่เราดู อาแบลสุดอะดูแบบว่าน่ารักสุดอะ มุ้งมิ้งสุดมะ
<laughs> จริงๆทุกคนในวัยหนุ่มไอ้นัทก็ตลกนะครับจ่ายก็ตลกพี่เป้นี่ตลกหนักเลยครับเบนจามินก็จริงๆเบนจามินเป็นคนตลกธรรมชาติมากต้นก็ตลกทุกคนอะผมว่าจริงๆแล้วแก๊งวัยหนุ่มอะเป็นเหมือน
เออ
dream team ของผม
อ่า
ทุกคนทำงานด้วยกันแบบมีความสุขและทุกคนมีอารมณ์ขันของตัวเองเอ่อพักกองพักซีนนะครับทุกคนจะคุยแต่เรื่องตลกกันผมว่าทุกคนนะแบบ
อ่าฮะ
มันเป็นเคมีที่ลงตัวผมดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนกลุ่มนี้มากๆแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาทำงานร่วมร่วม dream team นี้อีก
คิดไหมว่ามันจะจากวัยหนุ่มจะเป็นวัยฮามะเพราะแต่ละคนก็คือโบ๊ทบ้ากันหมดเลยนะ
ก็ถ้ามีก็ถ้ามีแบบเอ่อนักลงทุนคนไหนนะครับหรือว่าค่ายไหนที่แบบอยากเห็นพวกเราแก๊งวัยหนุ่มนะเล่นหนัง comedy ก็สามารถ ลองบอกได้นะครับเดี๋ยวมีคนคิดโปรเจกต์ให้อยู่ครับ
สามารถทำได้เลยใช่ไหมมุกสดๆได้เลย
สามารถทำได้ครับ ยังเคยคุยเล่นๆกันเลยว่าเอออยากทำสตรีเหล็กเนี่ยแล้วพวกเราไปเล่นเป็นสตรีเหล็กกันสักทีนึง
จริงเหรอ อ่ะท็อปอยากเป็นตัวไหน
เอ้ยจริงๆเขาแอบวางตัวกันไว้หมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเราเป็นจุงเหรอหรือใครเป็นจุง
เออ เออจุงนี่น่าจะต้องเป็นเป็นเอ่อตอนนั้นที่คุยจุงเออผมอาจจะใกล้ๆตรงนั้นครับ
อาจุง
ใช่ครับอย่างแต่เบนจามินเนี่ยเป็นพี่โจโจ้แมวซี่แน่นอน
อ่าอ่าพี่จ่ายอ่ะ
พี่จ่ายนี่โอ้โหเดี๋ยวต้องดูแต่ว่าเอมต้องเป็นแบบพี่ติ๊ก
อ่ะ
เอมต้องพลิกบทเพราะเอมเล่นวัยหนุ่มเป็นเป็น แอล จี บี ที ไปแล้ว
อ่าใช่ใช่อ่ะ
เอมจะต้องมาเล่นเป็นเป็นเป็นพี่ติ๊กเจษฎาพรในในในสตรีเหล็ก
อ่ะ หรือพี่จ่ายจะเล่นเป็นโกโก้
ที่
อาจจะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ต้องต้องรอดูกันครับ
<laughs> ที่กูวางไว้ตรงนี้นะ มันได้ใช่ไหม
เขาวางตัวไว้หมดแล้วผมจำได้ไม่หมด
ตบแหละเอาเอาสตรีเหล็กเวอร์ชั่นใหม่นะ
จริงๆอะคุยกันตั้งแต่ตอนเดินสายโปรโมทวัยหนุ่มแล้วคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยคือทุกคนมี character ของตัวเองมีบอกว่าอย่ามาเวกอย่ามาแย่งผมอันนี้ผมเป็นอันนี้
ก็คือสามารถเข้า character ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบว่าไปเข้าคลาสเหรอ
เอาจริงๆผมผมเคยลองเล่นกันบนรถตู้แล้วด้วยครับ
เอาจริงเหรอ
ตลกดีครับผม
เอามันได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
ไม่เขินไม่เขิน
ไม่เขินอยู่แล้วครับ
มันแต่มันต้องโกนหนวดหรือเปล่า
อันนี้ผมทำได้หมดอยู่แล้วครับถ้าถึงขั้นต้องเล่นเป็น แอล จี บี ที หนวดก็ไม่ต้องคิดแล้วครับ
แสดงว่าแก๊งวัยหนุ่มพร้อมที่จะสวนเสเฮฮาไป
ทำอะไรได้หมดครับตลกโปกฮาทำได้หมดเลย
รอแค่ในทุนเท่านั้น
รอแค่จังหวะและโอกาสแล้วก็ฟ้าประทานครับผม
อ่าโอเคขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ไอ้ insert ก่อน ต้องนี้นะครับ